นี่คือลูกค้า VIP นะคะ ลูกค้า VIP กำลังรอการปิ้งกล้วยนะคะ โชว์การปิ้งกล้วย
อันนี้คือกล้วย
นี่บานาน่านะคะ
เราจะกินกล้วยกันนะครับ วันนี้นะฮะ โอมากาเสะ คือตาเธอไปถ่ายแบบ time-lapse ดิ
กำลังจะไปกางเต็นท์
โอ้โหมันสั่น
<laughs> ล้มจ้า ไปต่อจ้า
แต่ไม่เจ็บพี่ยังบอกไม่เจ็บใช่ไหม
โอ้โห เจ๋งมากเลย
วาน เป็นบริวารในกลางรอบ
เริ่มแล้วด้วย
ๆเป็นร้อยแล้ว
อ๋อ หูดึงอย่างนี้ได้เลยเฮ้ยดีจังเลย เฮ้ย
Easy
easy มาก ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เธอดูดิมีลายลูกเกดด้วยน่ารัก้
โอ ยี่ห้อนี้เลยนะคะ อ่านไม่ออกนะคะ โอ้มีเห็ด
ต่อไปเต็นท์ลูกกระจ๊อก
ของเด็กๆโอ้ง่ายมากจริง
เร็วไหม
นี่อีกหลังนึงนะคะ
เดี๋ยวดิโอ้โหดินอย่างแข็ง ซื้อมาที่เดียวกัน
ล้อม
โอ้เชี่ยวชาญมากเลย โอ้ข้างในเป็นยังไงบ้างคะโอ้ข้างในกว้างมากเลย กว้างมากเลย
ป๊าป๊าหนูช่วย
นี่ไง
โตแล้วหนูกินค่ะ
ค่อยดูหน่อย
มีสีขาวมีสี
เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้หน่อย
เป็นสียังไงคะ
หนูไม่ได้เปลี่ยนสี
เนาะ
เปลี่ยนสีขาว
อุ้ย โอ้รีวิวโคมไฟนะคะโอ้กระพริบได้ด้วย
แต่มันไม่มีสีที่สีเบอร์สุดรอด
อืม
เพราะว่าเป็น camping trip ตรงไหนอะป๊าตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ไปตรงนี้
มีแท็กซี่อยู่มีเป็น
กางเต็นท์ในเดือนธันวาคม อะไรๆก็สุขใจ แวะมาที่วิวเขาหลวงฟาร์มสเตย์จังหวัดราชบุรีนะคะ
ทายหาอะไรไม่